โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้างสำหรับอันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินต้อนรับอัปเดต patch ใหม่เนาะเพื่อรับ skin ของ Anduin ใครสนใจก็ไปเติมคูปองกันได้นะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงมาก ก็ใครสนใจก็ไปเติมกันได้ สำหรับ skin ไม่เป็นกิจกรรมดีกว่า <laughs> สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้เนาะเป็น skin Dawning Fire ของตูเลนในราคา 890 คูปอง มาพร้อมกับแพ็คฮีโร่และ skin ในราคา 110 คูปอง และคูปองสุ่มหา skin กล่องละ 9 คูปอง ภายในวันที่ 29 มกราคม 2565 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2565 นี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็คลิกได้เลย เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกัน และถ้าได้ skin เดี๋ยวจะมารีวิว skin ไว้ท้ายคลิปนะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปเลยเนาะ อันนี้สำรวจแดนมังกรรับ skin ของแวน อันนี้ก็สนใจมากเลย แต่ยังไม่ได้เลยอะแต่ถ้าได้ skin เดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกัน อันนี้ Valor Pass ซีซั่นใหม่เนาะซีซั่น32 เราก็ทำคลิปรีวิวแต่ละ skin ไว้ในช่องแล้ว ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ อันนี้กิจกรรม Premier Pass ต้อนรับอัปเดต patch ใหม่ ล็อกอินรับตั๋ว 1-5 รับตั๋วไปใช้แลกของรางวัลน้องเพียง 49 คูปองเท่านั้น ระยะเวลากิจกรรม 29 มกราคมถึง 11 กุมภาก็น่าสนใจนะ มีของเยอะเลยแถมได้ skin ด้วย ก็ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปหน้าร้านค้าเตรียมสุ่มกันเลยดีกว่า ร้านค้า อึ๊บ เมื่อกดไม่ค่อยไป <laughs> เดี๋ยวนี้เครื่องกดไม่ค่อยไป โอเคครับ
There is only my sword.
โอเคครับ ก็มาที่ชุดสุดคุ้มเนาะ กล่อง skin Dawning Fire ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับสกินถาวร Dawning Fire ฮีโร่ถาวรตูเลน รูปโปรไฟล์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือสกินหรือเพชร ฮีโร่หรือสกินถาวรอยู่ที่โอกาสออกนะ 1.05% รูปโปรไฟล์โอกาสออก 1% ชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ 34% และเพชรมีโอกาสออกที่ 63.95% ก็โอกาสออกสกินก็ยากนะ แต่ถ้าเทียบกับกิจกรรม Ultimate ก่อนหน้าที่มันออก 0.29 อันนี้ดูมีเยอะกว่านะ รูปโปรไฟล์ 1% ก็คิดไงมันก็ออกยากแหละตามภาษาของการออกกล่องสุ่มอะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวก่อนสุ่มเนาะเราไปดูตัวอย่าง2สกินนี้ของตูเลนกันงั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลย
No one and nothing shall escape me.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ @melotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน QR Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ในกิจกรรมครั้งนี้มันก็จะมีแพ็คสกินมาด้วยให้ซื้อเนาะ ก็มีแพ็คสกินพร้อมรูปโปรไฟล์แล้วก็ท่าเต้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นแพ็คใหญ่เลยที่มีสกินตูเลน เอ้ย มีฮีโร่ตูเลนเข้าไปด้วย อันนี้ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับสกินท่าเต้นแล้วก็รูปโปรไฟล์ 3 อย่างในราคา 990 คูปอง ก็น่าสนใจนะ ส่วนอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับสกินถาวร Dawning Fire ฮีโร่ถาวรตูเลนท่าเต้นแล้วรูปโปรไฟล์ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีรูปไม่มีฮีโร่เนาะ ก็จะซื้อฮีโร่ในราคาประมาณ 100 คูปอง ก็น่าสนใจอยู่ แต่เดี๋ยวเราขอลองสุ่มอันนี้ทุกคนดูก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เริ่มที่กี่กล่องเดียวกล่องเดียวก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่โอกาสออกมันก็ยากอยู่อ่ะ งั้นเดี๋ยวกดเปิดเลย 1 2 3 คือลุ้นได้ไหม <laughs> 20 เพชรน้อยอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะสุ่มกล่องต่อไปดีไหม แต่ว่า โอกาสออกมันก็น้อยอ่ะ 1% มันออกยากอยู่นะ แสดงว่า100กล่องต้องออกสักกล่องหนึ่งป่ะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลองมาสุ่มครั้งต่อไปกันดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าจะออกเป็นอะไร โอเคมา ครั้งเอาสัก2กล่องดู เฮ้ย ค้างไปแล้ว แป๊บนึงนะ <laughs> คือ ได้ไหม เฮ้ย <laughs> เกลือชัดๆเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวสุ่มอีกสักครั้งนึงแล้วกัน เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยว จะซื้อดีไหมนะ แต่ว่ามันก็น่าสนใจนะ skin ระดับ Miracle เพราะว่า skin Miracle ก่อนๆหน้านี้อ่ะ เขาก็เสียกันไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ 990 แต่เราว่าของเรียววิก็น่าสนใจ อ่ะ เดี๋ยวซื้อเลย มาดูกัน <laughs> เกลือเนาะ โอเคครับ ตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อคูปองก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็มาซื้อแพ็ค แล้วก็มารีวิวไว้ท้ายคลิปทุกคนดูกันเนาะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ โอเคครับ ก็ไปเติมคูปองมาแล้วเนาะ เดี๋ยวกดซื้อเลยละกัน เอ้ย ตื่นเต้นชะมัด ไม่คิดว่า <laughs> จะมาถึงจุดนี้ โอเคครับ ก็มี skin เนาะ มีท่าเต้น แล้วก็มีกรอบรูปโปรไฟล์ เดี๋ยวเรากดซื้อเลยละกันนะ ตื่นเต้น โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวไปกันเลย ไม่อยากกดเลย
My sword shall pierce the sky.
เสียเยอะ โอเคมา เฮ้ย โทษครับ เฮ้ย สวย
You dare appear before me?
ได้ skin แล้วสวยมาก ไม่ได้กรอบด้วย แล้วเราก็รูปโปรไฟล์ได้ท่าเต้นมาด้วย เดี๋ยวขอไปใส่ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไง มาแล้วอยู่มุมบนซ้าย สวยไหม สวยไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูรีวิว skin แล้วกันเนาะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ พร้อมแล้วไปดูเลย
As long as I breathe, Kunlun shall not fall.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะ อันนี้เอฟเฟกต์วิ่งเราไปใส่ขึ้นมาเอง เหมาะเข้ากับตัวนี้ไหมเราว่ามันสวยเข้ากับตัวนี้เลยนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูที่ท่า warp ก่อนเลยละกันเนาะสำหรับ skin นี้ นี่ ผู้โคตรเท่ นี่แหละที่ดูมาหลายรอบมาก โคตรสวย โอ้ยสวย ชอบชอบสมแล้วเป็นระดับ miracle เดี๋ยวมาดูตอนโจมตีเทนแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง เฮ้ย ก็โอ้สวยดีนะ เออ ใช้ได้อยู่นะแหมถ้าตีเทนแล้วมันมีสัญลักษณ์อะไรขึ้นสักอย่างน่าจะสวยกว่านี้นิดนึง แต่จริงอันนี้ก็โอเคแล้วเพราะตอนยิงมันก็มีเอฟเฟกต์ออกมาจากตัวมันเนาะ มาดูที่ skill 2กันไอ้ skill 1แล้วกัน บอล3อันเนาะ เดี๋ยวมาดู passive นะ ชุบ อ๋อก็ใช้ได้นะสำหรับ passive ชุบ มาดู skill 2ต่อแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่เราชอบไฟนี่จัง ก็สวยดีนะสำหรับ skin ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูนี่กันอึ๊บอุ้ยชอบอะมันมี เฮ้ยเราว่าท่า warp สวยสวยกว่าโจมตีแรกเมื่อกี้ เฮ้ยมันมีหัวเสือออกมาโคตรเท่อะ เฮ้ยชอบ ใช้ได้ใช้ได้ เอาไปดู ultimate skill อุ้ยมาเป็นประตูเลยโคตรเท่ โอ้ เอ้ยเป็นหัวเสือด้วยให้ดูด้านเมื่อกี้ สวยสวยสวยใช้ได้ใช้ได้ พลาดไม่ได้นะใคร main ตูเลนนะ <laughs> เฮ้ยสวยมาก ไม่ยัง ติดใจแฮะแต่ก็คือในเกมก็ใช้ไม่ได้บ่อยขนาดนี้นะ <laughs> เรามาเต้นดีกว่า นี่ลำไทยเก๊ก ต้องมีตอนที่ passive ครบนะว่าสวย ถ้า passive ไม่ครบเต้นแล้วมันจะสวยไหม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่เราว่า passive ต้องครบก่อนแล้วเต้นจะสวยมาก โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับตูเลน ใครสนใจก็ไปซื้อหรือไปสุ่มก็ได้นะ ถ้าสุ่มใช้กันไปกี่คูปองก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ คิดเห็นไงกับ skin นี้คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ฝากสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนชอบใช้เลขเพจ ID เท่านั้น ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับ แล้วใครอยากจะมาแลกโค้ดจุดประทัดเราจะทิ้งลิงก์ของโค้ดไม่ทิ้งโค้ดของเราไว้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวมาแลกกันก็ได้นะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย